ใครว่าเด็กไทยกลัวภาษาอังกฤษพามาดูงาน PalFish English Speech Contest ที่เด็กๆมาโชว์สกิลเทพแข่งพูดภาษาอังกฤษกัน มีตั้งแต่น้องประถมตัว เล็ก
Is the goal of life that everyone wants to complete it.
Ambitions that somebody has for the future give meaning and purpose to their life.
Whatever it is, your dreams are like little seeds waiting to grow into something amazing.
More Thai children can be able to communicate in this language with confidence.
ตัวแค่นี้แต่สกิลไม่ธรรมดาจริง ๆ นะคะ ส่วนพี่มัธยมมาพร้อม topic ที่ร่วมกับ ยู เอ็น เตรียมตัวกันมาดีมาก ๆ
Today, I am so proud to present all of you into a very important topic of quality education.
School is like a second home for children.
The curriculum must also be well designed.
So I believe that we all deserve to get good quality education.
นุ่นนั่งเป็นกรรมการก็คืองานหนักมากค่ะ
เพราะเด็กๆเก่งทุกคนจริง ๆ งานนี้ทำให้เห็นเลยนะคะว่าภาษาอังกฤษเป็นสกิลที่ควรได้ฝึกตั้งแต่เด็ก และต้องขอขอบคุณ PalFish Thailand นะคะ ที่ทำให้เวทีดีๆ แบบนี้เกิดขึ้นมา เปิดพื้นที่ให้น้องๆ ได้แสดงศักยภาพกันแบบเต็มสิบไม่หักเลยละค่ะ
ใครอยากอัพสกิลภาษาอังกฤษให้ลูก PalFish เขามีแอปพลิเคชันสอนภาษาอังกฤษสำหรับเด็กๆ ที่มีหนังสือให้อ่านกว่า สี่พัน เล่ม และเกม Word Guess สนุกๆ ให้เล่นกันได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ นอกจากนี้ยังมีคลาสเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์แบบตัวต่อตัวกับครูเจ้าของภาษาสำหรับเด็ก สามถึงสิบห้า ปี ผ่านแอป PalFish Class ได้เลย พิเศษสำหรับใครที่ติดตามนุ่นมานะคะ รับสิทธิ์ทดลองเรียนและวัดระดับภาษาให้กับลูกครั้งแรกฟรี กดรับสิทธิ์ที่ลิงก์ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ